มาครับตาที่สิบเอ็ดถึงสิบห้าครับผมก็มารับของสุ่มของไปครับก็เก็บของในล็อบบี้ครับ มาครับตาที่สิบเอ็ดเพื่อนน่าจะเข้าช้ามาครับแต่ผมคนเดียวได้เจอกับศัตรูสี่คน ดูครับ โอ้โหหลายทางมากครับก็พยายามดัก อ้อมขวามาผมก็เลยต้องเอาขวาก่อน ศัตรูแล้วไม่สนหัวหรอกครับจังหวะนี้ ดาวหนึ่งครับ อันนึง ติดหัวไปหนึ่งครับ ผมมองไม่เห็นศัตรูเดี๋ยวเรียบร้อยเดี๋ยวเพื่อนหนึ่งคนครับเขาไม่ได้ซื้อปืนน่าจะเข้าเข้าเกมช้าครับ ก็พยายามหามุมยิงครับ เขาก็คิดยังไงไม่รู้วิ่งไปเอาปืนก๊อกมาครับเรียบร้อยไหม ดาวหนึ่งครับแล้วก็ตายครับมาครับเกมที่สองผมห้าวจัดครับมียูซี่เลยเข้าชาร์จไปนึกว่ามีตัวเดียวที่นี่ได้โอ้โหใครโยงครับ ก็ยิงไปครับ ถ้ารอดคือเก่งอะ เรียบร้อย แต่นี่แต่เพื่อนเข้าเข้ามาเข้ามาทันนะครับเลือดมันก็เหลือน้อยมันก็เลยดาวไปสามคนเพราะเพื่อนเข้าหลังจากผมแป๊บเดียว เรียบร้อยครับ ครับเกมที่สามผมว่ามันต้องมาฝั่งนี้แหละผมเลยมาฝั่งนี้แล้วก็ยิงมันดาวครับ แล้วเพื่อนก็ขึ้นมาแล้วตาผมก็จะมาชุบเพื่อนแต่ว่ามันอย่างนี้ครับไม่มีไอ้วอล ก็ยิงมันเข้าไป ดาวหนึ่งครับเหลือสองตัวชุบไม่ได้ยิงอีกโอ้โหอีกตัวเดียวครับแต่โชคดีมีเพื่อนโคบให้อยู่ก็เลยชนะไปอันนี้ครับก็ว่าจะมาโคบให้เพื่อนบางก็อัดตัวไปไม่โดนโกเดินโดนน้อยมากเลยครับ ตัวสุดท้ายครับเอ้ยตายมาครับเกมสุดท้ายแล้วเพื่อนรีบจัดเพื่อนขึ้นไปชาร์จผมก็เลยต้องตามเพื่อนมาก็ปาระเบิดดักทางไปก่อนมีสเปซยิงไกลได้อยู่ ดาวอีกสองเหลือหนึ่งตัวครับ หาตัวสุดท้ายเพื่อนเอาเพื่อนเก็บไปแล้วครับผมก็ขึ้นซิลสองหนึ่งดาวแล้วครับหนึ่งดาวครับเกมที่สิบสองหาห้องโคตรนานปาไปหนึ่งนาที เออดูไม่ทันหรอกเออ เพื่อนมันฆ่าเพื่อนผมไปหนึ่งผมก็เลยมาเดี๋ยวตรงนี้มีสามตัวหรือว่าสี่สามตัวครับ โอ้โหยิงอะไรเนี่ย เพื่อนก็มาจะซ้อนหลังผมอยู่มั้งผมไม่ได้หันไปดูหลังเลย ไปก็เข้าหัวอีกครั้งเป็นเอาเข้าอีกครั้งครับเหลือตัวเดียวผมหาไม่เจอแต่เพื่อนเห็นอยู่ไหนผมก็ไม่รู้มาครับเกมที่สองผมก็จะโค้บให้เพื่อนอีกเช่นเคยครับ ไปอัดตัวไปก่อนเพราะมันเป็นมุมเล็กมากแล้วเพื่อนก็ชาร์จเลยเรียบร้อยอันนี้ก็ว่าจะโค้บให้เพื่อนอีกแล้วก็อัดตัวต่อเลือดมันเข้าไปเลือดผมก็เหลือเฮ้ยไม่ใช่ผมก็ไม่มีปืนชาร์จนะครับ กดมันเข้าไป โอ้โหจะตายแล้วปัญญาก่อน ก็พยายามจะยิงให้เพื่อน แล้วมันเหลือผมคนเดียวโอ้โห ดาวหนึ่งครับ มัน โอ้โห อันนี้ครับผมว่าผมจะพยายามไปกับเพื่อนครับเนี่ยเพื่อนก็ดาวไปก่อนผมอีก ก็ซ้ำแล้วก็รีบไปชุบเพื่อนครับแต่ว่ามันมาแล้วก็เลยลากหัวไปหน่อยแล้วมันก็มีมุมแคบมากแล้วผมก็โดนมันอัดตัวนั่นแหละอันนี้ครับผมเป็นห่วงเพื่อนเสื้อฟ้าก็เลยตั้งไอ้ไว้ก่อนเพราะมีตัวอยู่ข้างบนอ้าวเพื่อนก็ยิงดาวไปแล้วตัวหนึ่งครับ อือหือ โอ้โหผมก็เข้าชาร์จผมว่าไม่ไหวเจ็บหนักผมก็เลยมาพันยาก่อน แล้วก็จะ แล้วก็อ้อมมันนะครับ เพื่อนก็เข้าชาร์จไปแล้วผมก็อ้อมมันแล้วเพื่อนก็หามันไม่เจอครับแล้วผมก็นั่งพันยาต่อแล้วผมก็โดนมันนั่นแหละ <laughs> ก็วันนี้ก็ยิงให้ ตั้งออกไปดูตานี้ครับผมว่าจะอ้อมมันนะมันก็มาอ้อมผมทีแล้วผมก็ตกต่างคนต่างตกใจปาระเบิดเข้าไปโดนครับก็เลยรีบเข้าชาร์จเลย ตรงไหน ตรงนี้ อี ตายครับผมก็ขึ้นไดมันสองสามดาวมาครับตาที่สามมีคนหาแฟนซะด้วย เปิดมาผมก็เจอคนเข้าบ้านมันก็เจอเขาครับก็มาก๊อกสู้กับ เอ็ม ห้าร้อยครับดูครับเรียบร้อยครับดาวครับได้ก๊อกจากเขามาเปิดซ้ายเพื่อวางเขาในป่าซ้ายเรียบเรียบร้อยเขาน่าจะเจ็บอยู่พอมาตานี้ครับก็โหบนี่เพื่อนกดหัวมันเข้าไป เคาะเคาะมันเข้าไปดาวสองเพื่อนชุบอีกตายไปอีก อะไรมาชุบเพื่อนครับเหลือตัวเดียว เพื่อนนี่มาอีกแล้วเรียบร้อย นะครับตอนนี้ผมว่าต้องอ้อมมาแน่ๆผมก็เลยมาดักเลย ไปครับอัดตัวไปดาวครับตอนนี้ผมรัดเขาเยอะมากที่ผมก็เคาะไป เคาะไป เคาะอีกดาวครับ ไปฟังพอมาเจอข้างหน้าอีกยิงไปตายครับ เหลือตัวเดียวครับ ยิงเข้าไปอีกโอ้โหรัดเขาเยอะมากเลยผม นี่ผมก็โค้งให้เพื่อนอันนี้มันอยู่ข้างบนผมเลยปาระเบิดเข้าไป ปาไปแล้วโดนอยู่ครับเพื่อนเข้าชาร์จ ผมก็ว่าจะตามหลังเพื่อน สักพักแม่งก็หมดตี้แล้วครับ ผมก็ขึ้น silver สองเฮ้ย silver สาม หนึ่งดาวมาครับตาที่สิบสี่ซื้อปืนมาแล้วเหลือสามคนครับยิงมันเข้าไป ยิงเข้าไป อันนี้คือเล่นเล่นยังไงก็ไม่รู้ผมหัวแตกมากเลย คือยังแบบมันยังมันยังไม่มาพลังมันยังไม่มาอ้าวเหลือผมคนเดียวแล้วครับจังหวะนี้สี่หนึ่งครับ ผมก็อะไรของผมก็ไม่รู้อะไรอะไรของผมก็ไม่รู้ ก็เต็มที่แล้วครับท่านผู้ชม เรียบร้อยมาครับเกมที่สองเขานำมาผมก็ห้าวจัดโอ้โหโดนนัดเดียวครับแต่ผมไม่กลัวครับเพื่อนผมโหดจัดนะครับนะครับเหลือสองสองครับนี่เพื่อนใช้ฟาร์มมาบอกปืนไกลไม่ต้องเอ้ยปืนนี่ไม่ต้องเพื่อนก็สุดยอดครับเพื่อนเราก็โหดจัดครับเกมที่สามห้าอีกแล้วซื้อซองมาไอ้ห่านี่ก็มาจากไหนกันผมก็โอ้โหเล่นไม่ออกเลยแต่เพื่อนเราก็โหดจัดอีกแล้วครับสองสองครับ ฝั่งซ้าย อ่าซ้ายครับ เพื่อนอ่าดาวเลยครับ เพื่อนบอกคนอยู่ฝั่งนี้ผมเพื่อนก็เลยขึ้นครับบอกปืนชาร์จไม่ต้องปืนไกลเอาเลย เพื่อนก็ยิงไป ปืนชาร์จเอ้ยปืนไกลลอยฮะครับ เกมที่สี่ผมก็ไม่ต้องทำอะไรยืนเก็บศพให้เขา เหลือสองตัวครับ มันอยู่ข้างหน้าครับ ผมไม่มีปืนไกลนะ เพื่อนดาวครับเลยเลยชุบเพื่อนดีกว่าเพราะผมแบบภาระเขา ให้ชุบเพื่อนให้เรียบร้อยครับ ครับตาที่ห้าเอออีกแล้วตาสุดท้ายวัดอันนี้เลยครับ ผมก็เอออีกแล้วลากหัวไม่ติดสักนัดแต่ก็ตายอยู่ดีอัดตัวเข้าไป มาอีกตัวครับซองยาวไม่ต้องปืนชะปืนนี่แหละเออเรียบร้อยครับเอ้ยยังไม่เรียบร้อยเรียบร้อยครับ อีกตัวเดียวครับ ไปเลยครับตายตายไม่ตาย ตายสักทีเถอะเออเรียบร้อย ตายแล้วเอ้ยนี่ยังไม่ตายเลยเอาตายแล้ว เย่ผมก็อยู่ Diamond สามสามดาวครับตานี้ครับสองสี่ก็ไม่รู้ว่าชนะยังไงปืนก็ปืนกากกากพอดีซื้อไม่ทันน่ะ คือผมคือมันฮึกเหิมนะท่านผู้ชม
เอ้ย
ผมก็เลยแบบสองสี่ก็เอาไม่อยู่อะครับ ทีมผมสองนะ ทีมเขาสี่ ไปครับ ผมเดียวผมคนเดียวครับ ผมก็หาอีกตัวหนึ่งมันหายไปไหนก็ไม่รู้ ผมก็เลยชุบเพื่อนดีกว่า แต่มันชุบได้แค่คนเดียวดูสิ เกือบไม่ทันอ่ะท่านผู้ชม ดีนะเพื่อนเรามีก๊อกครับ ชุบเพื่อนมาคือแบบเพื่อนก็โหดเกิน นึกว่าจะแพ้ครับผมไม่รู้ชนะได้ยังไง นะครับไอ้นี่กระโดดลงมาแล้ว
ตาย
โดดมาแล้วถ้าผมปีก๊อกนะ
ตายเร็ว
มีก๊อกหรือไม่มีก๊อกก็ชนะอยู่แล้วนะ
ทีนี้มันก็บ่รอกันหรอกบังฮัม
โดนมาแล้วครับสองตัว ดาวแล้วหนึ่งครับ ใช้ปืนที่ไม่มีปืนที่ไม่ได้ซื้อ โอ้โห ก๊อกก๊อกยังร้องอะครับสองสองแล้วครับจังหวะนี้ นี่นะเพื่อนเพื่อนช่วยผมด้วยอีกตัวเดียวครับ ไม่อยู่หลังผมดีนะเพื่อนช่วยไว้ทันเรียบร้อย
กันมึงอย่าตายนะ
ครับตานี้มีคนให้กำลังใจเราอีกครับ ผมมากับปืนอะไรก็ไม่รู้ผมลืมชื่อมัน มันก็ไม่ตายอีกโอ้ฝั่งขวามาอีกแล้วโอ้โหแหลกแหลกแหลก
บอก เพื่อนมึง
เข้าบ้านไปดีกว่าเอาออกมาไม่เจออีกเอาออกบ้านไปก็ได้เอามันเข้าบ้านมาแล้ว หามุมยิงครับ ท้ายมาเอามีตัวหนึ่งไม่ตายโดนแค่สิบเจ็ดครับ มีไอ้เนี่ยอยู่ปาเข้าไป ซ้ำเติมไปเหลือสองสองครับจังหวะนี้มันอยู่ต้นไม้ครับกระโดดไปปาซ้าย ตุ้ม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 ตายครับเหลือตัวเดียวครับหนึ่งหนึ่งแล้วครับจังหวะนี้ ว่าจะมาหามุมยิงเอามันอยู่นี่พอดีอัดตัวเข้าไปจะตายแล้วเรียบร้อยนี้ผมก็ฮึกเหิมไปไหนก็โหดโชว์เด็กไปครับระเบิดเข้าไปไล่ที่ไป อัดตัวมันเข้าไปเลยเขาไม่อัดหัวกันหรอกตายก็นี่แล้ว โหนัดโอ้โห damage คือน้อยมากอ่า damage น้อยแต่ก็ตายนะจ๊ะ ตั้งไอ้บอไอ้ซ้ายมา เอา เอ็ม พี ยิงเขาดูดิโอ้โหคิดได้ไงวะ
สู้ๆเพื่อน
ซ้ำก่อนก็ได้ เอ็งอยู่ไหนออกมาสิ
เอ็งมาชนะคน
กับฐานตั้งหลักก่อนดีกว่า อ้าวแล้วนี่มาวิ่งโล่งๆนี่หัวแตกสิจ๊ะ ไปตามมันครับเหลือสองสองนะครับ ผมไปช่วยเพื่อนดีกว่าไปยิงให้เพื่อนหน่อยนิดนึงกลัวเพื่อนตายแต่เพื่อนเราเก่งครับไม่ตายหรอกไม่เชื่อดูอ่ะเรียบร้อยมันดาวนะครับมันดาวผมก็หาอีกตัวนึงเอามาดูนี่นี่เอง มีปืนตู่มาครับแมตช์ตัดสินแล้วครับว่าจะชนะหรือเปล่า เรียบร้อยดาวหนึ่งครับ อ้าวมันมีเพื่อนอยู่ผมก็เลยไปช่วยเพื่อนนิดนึง อยู่ตรงเคนเหลืองครับยิงไม่โดนแล้วนัดแรกดาวหนึ่งนะครับ ลากหัวไปดาวอีกครับ อยู่ฝั่งนี้นี่เองเอาเพื่อนเอาไปแล้วผมก็อยู่เดมอนสามสี่ดาว